ท่านก็ผลกฐินตั้ง หวังที่ไปทางหน้าคือผมได้พันหลักตานิท่านน้อยขึ้นมาเก่า จำไม่ได้เด้อเอาบุญกฐินผู้สั่งพระลาได้ดอกใจหลวงแม่ใจเอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ลาลาม
บุญกฐิน
มือนี้คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับผู้สั่งนามทำบุญมือนี้เนาะนะครับคือยัง คุณพ่อคุณแม่เฮาเจ้าพาเจ้าท่าผู้สั่งมือนี้ได้พระอานิสงส์80กับพี่น้องกับมือนี้ผู้ละคนประสงค์ใส่จะได้บาดแต่ละกับนี่กับหน่อยกับใหญ่ปันไดนอซ้ำกับใหม่ขีดไฟนี่บ่พันว่าในตำราทางบาจังสีตัวคุณแม่นะครับกับหนึ่งนี่กว้าง100 โยชน์ ลึก100 โยชน์10 ปีทิพย์จะมีเทวดามาหยิบเป็นง่าทิพย์โลงเม็ดหนึ่งเขาจะเรียกว่ากับหนึ่ง
ยักไม่ยั้งเลิกลอยโย
ก็ทำ
ยักไม่ยั้งกวางลอยโย
กระโบหูคือกันนี่ในตำราเพิ่นว่าเนาะแม่เนาะนะครับก็สิได้หลายเติบตัวบ่ธรรมดาเนาะนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะแม่เนาะนะครับเป็นบุญกฐินนี่ก็ถือว่าเป็นบุญมหากฐินนี่เป็นบุญใหญ่บุญมหาชาตินี่ก็เป็นบุญใหญ่ครับพี่น้องครับแต่แล้วมื้อนี้คุณพ่อคุณแม่เฮานะครับได้สร้างน้ำทำบุญมื้อนี้บริขารของกฐินนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้สิ่งที่จำเป็นมีอยู่8อย่างคุณพ่อคุณแม่เฮานะครับสิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะก็มีอยู่8อย่าง1 บาท2ผ้าสังฆา3ผ้าจีวร4ผ้าสบง5เมนโกน6เข็ม7ปฏิโกนเอว8ขากองนะอันนี้ขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับถือว่าคุณพ่อคุณแม่ใส่ให้มันครบบุญก็จังได้เต็มปัญญาวาเนาะฉะนั้นมื้อนี้คุณยางคุณพ่อคุณแม่เฮาสร้างน้ำทำบุญได้ท่านลงไปแล้วจังซี่ได้ท่านเขาเม็ดหักได้ท่านผักเสียหนึ่ง เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาได้
บ้านบ่ใหญ่
ทุกเม็ดทุกหน่วยเนาะแม่เนาะจังไดจังว่าจังสั้นเพราะว่าหากว่าท่านลงไปแล้วหากว่าเพิ่นบ่ได้รับ ผลบุญผลท่านมื้อนี้บุญมหากฐินมื้อนี้จะย้อนกลับมาหาคณะเจ้าภาพเฮาเบิดทุกคู่ทุกคนรับรองเปรียบเทียบแล้วเพิ่นจังว่าคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะยิ้มบ่อนไปยิ้มทองผู้ใดนั้นผู้บ่กินแม่ใจเอ้ยโอ้ยน้องนาย ลาน้ำเฝ้าสร้างน้ำทำบุญเอาไว้เด้ออันนี้แมนความเล่าอยู่ดอกหากว่าเฮาทำความดีตายไปแล้วความดีก็ติดโตเฮาไปหากว่าเฮาทำความชั่วตายไปแล้วความชั่วก็ติดโตเฮาไปเพิ่นจะว่าเนาะนะครับฉะนั้นมันบ่แน่บ่นอนคนเฮาเกิดบ่ได้แค่4ต่อต่อหนึ่งก็ต่อแตะต่อที่สองก็เต็งตึงต่อที่สามก็โตงเตงต่อที่สี่ก็ต้องตายตายไปแล้วจังได้สร้างน้ำทำบุญบาดนี้บอกให้คุณพ่อคุณแม่เฮาฟังเรื่องสังขารจะได้บัดจังไหนจังว่าจังสันเนื่องจากว่ามันบ่แน่บ่นอน หมุนคือกับลูกกิ่งวนบิ่งบ่ต้องเพิ่นมา30เก่านี่ทนทุกข์อุกใจ40ไปคนเอาเศร้าตรงในเนื้อ50 ปีเมื่อหน้าสังขารปัดเป่า ลุยมาถึงวางเท่าไก่เจ้าโอ้ยกะย้อนยาน โอ้ยโหกระหนวกอีกจำสู้สวยกายาคุณยาเอ๋ยตากระเสียพอตาแม่นบอกยังหน่อยสังขารามันแค่หน่อยปัจจัยยังบ่ตั้งเที่ยงนับมือคอยนับมือ
คนอยู่นอกก็บ่มีคนอยู่ในก็บ่
นับ มือคอย คอยทาแต่สิเมื่อเพิ่นว่าหนังและเนื้อเป็นกระดูกเลือนล้วนแต่เป็นของเขาเนาเพไตซ้ำเพิ่นว่าบทน้ำเกี้ยวบนกำน้ำสูคุณแม่เอ๋ยแม่นเอาสุขสั่งสอนยังถือคอน แล่นแล่นหาแม่ใจเอ้ย โอ้ยนอนา ลานาม บ่มีความแน่นอนจ้าอย่างดอกแม่มันเป็นอย่างสั้นแล้วเพิ่นจะกล่าวไว้ว่าจังสี่ตัวคุณพอทุกที่ฉันชาติเป็นมนุษย์อื่นบาน้ำสมมติบ่สิ้นสุดดอกพวงเว้าองค์พระสัมพันยูเจ้าสุภาษิตยกเป็นขอคาถาบาลีนางให้ฟังบางดอกหมู่คนจังมาบทเริ่มต้นให้คิดทำดำหลียังกินกี่สมมุติยาทำมั่งสับพันตังนี่โน่ฟังสิเบาให้ฟังคือจังสี่ตัวแม่คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมาทั้งมวลรวนแต่เป็นของดับขันกันเป็นของธรรมดาอานิจังวัฏสังขาราโลกของเราไม่เที่ยงหลายโลกของเราไม่เที่ยงหนอคนเรานี่นอกพอหาลังเธอลูกกระต่ายก่อนแม่แต้วนั่นก็มีเกิดบ่ท่านไหลผีกาพัดมอละนาลุกในใจสิ้นขาดกระจากกระชายจังว่าท่านทั้งหลายหญิงชายสาวเบาคนเกิดมามีแต่ตายไปลาวเข้าไปเข้ามันเจ้าอยู่หัวก็คือกันนี่ล่ะคุณพ่ออย่าสุคิดตื่นบ่ว่าตายบ่เป็นพระหรือเน้นเพิ่นบวชอยู่ในวัดผู้เพิ่นถือของข้าก็ถือปัจจุบันแต่ผู้สาผู้นั่นผู้ล้นผู้ก่อนมันจะก้าวไว้ว่าความตายนี่มันแข็งข้อสุบอนมันแม่นอีหลีอุปไมยจังสี่ตัวแม่อุปไมยมากมีมากม่วงขั้นหน่วยน้อยมันกะห่วงหล่นลวงลงมานั่งหน่วยมันกะหนาแก่สุดขอบเขตนั่งหน่วยกะถืออุบัติเหตุกำลังโคโปถือพายุพายุพัดบีตีแกง
บ่มีคนมาฟังลำเนาะ บ่มีคนมาฟังลำเป็นยังไงหนอ บ่มีคนมาฟังลำมาทำขี้ข้าน
เพราะสังขารปรุงแต่งตามเกิดตามมีหาตั้งหน่วยกับพอดีกำลังต่อดอกขึ้นจังเปรียบเทียบไปว่าคือจังคนเอาออกจากกองมันดาในกระโปละนาไปสาบแบบหน่อยกะคิดกังแคบเข้ามาเรื่องความตายขั้นที่ไหลมันกะเศร้าพวกผู้เฒ่าได้พิจารณาผัวและเมียไตป่าพ่อแม่ไตจากความทุกข์ยากประจำอยู่ตัวคนเป็นนางหมายใส่ทงละผลนำกำเก่าสัตว์มนุษย์ทุกเราเกิดมากาตายเอาจริงไหมล่ะได้ผมเอาเมื่อกี้ในโลกนี้โลกหน้ากาตามพระยินท่าพ่อพามเทพระอาลักษ์มีแต่ตายคักๆละบ่มีทางเหลืออรหันยังเหนือก็บ่เฮาไปอีกปัญหาทางลบอีกละบ่มมจากทางจังว่านางเอ้ยนางมาลำเมื่อนี้ต้องปะใสเก่าที่ในเรื่องความตายคือลักษณะการตายในเอื้อนบ่คือกันซะเด้ คือพระพุทธเจ้าเอิ้นว่าปรินิพพาน คือพระเจ้าอยู่หัวเอิ้นว่าสวรรคตสิ้นพระชนม์ คนธรรมดาตายก็เอิ้นไปจังหนึ่งผู้เฒ่าผู้โถตายก็เอิ้นไปจังหนึ่งเด็กเล็กเด็กน้อยเอิ้นตายก็เอิ้นไปจังหนึ่งมันบ่แน่บ่นอนพระเจ้าว่าตายย้อนหยังแน่บาดนี้คนเฮาเกิดมาคือกันแต่ว่าตายบ่คือกันบาดนี้เดินก่อนจักน้อยสักก่อนเสียบาดนี้ แม่นมาเดินนางแม่นมาเดินนางทุกทุกคนเกิดมาทุกชาติทุกทุกคนเกิดมาทุกชาติเกิดมาบ่ลาลากันแต่กันพี่แม่เอ้ยแม่หนีบ่ได้ดอกนี้ความตายหมายเหตุให้คิดเบื้องตั้งที่ผู้วิเศษองค์พระสัมมาอย่าเอ้ยอย่าตั้งแต่อหลานตากะยังหนีบ่มมเฮ็ดจังได้ก็ได้กลมนาสู่โลกที่เอากระดูกกะตีลงยืนเพิ่นแผ่นดวงวิญญาณก็บ่ได้รีบแล่นไปใส่มาแสงมาใส่แม่เอ้ยแม่ดับพอจิตพอใจดับพอกิเลสบ่ได้ทุกขเบบ่ต่อละมันนี้ไปเมืองนิพพานศูนย์อยู่วางโตมิจฉานั้นพวกมนุษย์ทุกเรา ทุกเราเกิดมาทุกคนอย่าเอ้ยอย่าเฝ้าสังโตสังโตนอย่าบ่ป่ามาดศีลละทางละก็จะให้มันขาดเจ้ากับวันคืนบางคนนั่นละก็บ่มัดบ่ยืนปากได้ดอกแม่หามาได้ให้กินแน่ทั้งแน่แบ่งส่วนกุศลคิดเบิ่งคุณไทยเฮาเจ้าคอยคิดเบิ่งคุณไทยเฮาเจ้าคอยเจ้าคอยบ่ว่าใจว่าหน่อยบ่ว่าแหลงหรือได้ถึงเข้าตายก็ต้องตายจริงใช่บ่ว่าโอ้ยนั่นนามนั่นนาบางคนนั่นก็ตายหงตายอามตายหากบาพาควายซนบางคนนั่นก็ตายย้อนหลุดพ้นแนวนั่นก็มีมากบางคนนั้นก็ตายยากตายขวมตายไม่บางคนก็นอนไหลบางคนก็นอนลวงเด่นโนด บางคนไข่ให้นอนแบบบ่สวงบ่สวงกะแนวนั่นก็มีแม่เอ้ยแม่ก็ตายไปแล้วก็ยานกับสันติยานผีมาหลอกมาหลอกแต่ยังอยู่นั่นดอกนั่นดอกก็ฮักกันแพงกันน้องเอ้ยน้องนอนความจริงพ่อพาผัวเมียทั้งคู่ตั้งคู่จับบอลใดคำบอลใดก็คือจังอุ่นอยู่อุ่นอยู่ก็พอจับพ่อไปน้องเอ้ยน้องบอกคือทิ้งคนตายมันนักเห็นจอยจอยเอินกันมากับพระเด็จจอยมอยจอยมอยตินแข็งมือแข็งแม่เอ้ยแม่บัดสวัก เศร้าแพงเหม็นเข้าขี้เดียดขี้เดียดมันเป็นตาลาเกียดเดียวเบิ่งกันก็บ่อยากเบิ่งพอตาสั่นกันนอพอพวกพี่น้องอะไรมาอุ้มมาหอมมาหอต้องจอโยไรบางคนนั้นเป็นปัดว่าขั้นจะตายไปแล้วเฝ้าไปหาเอาไฟเอามาสมจูดสมจูดมนต์อภะมาสูดแต่มาที่กาโพบะมอลานา ลานาปัดโพผีให้ตื่นโอ้ยนั่นเร็ว นั่นนาอย่าตั้งใจให้นอนแม่นเป็นอื่นเป็นอื่นให้ตั้งใจดีๆรับเอาสิทธิ์โนแม่นสาธิพันนั้นผัดบอกของกินนี่ก็อยู่ในกระจอกกองถ้วยโยถ้วยจักกับตัวลาบถ้วยหวานเขาก็ออมเบิงบาทีกะกวนอยู่ออมอมมอมมอมบูเจ้าหาลุงบัดนี้แล้วเจ้าบ่มันบ่โค้งบ่โค้งน้ำหลัดน้ำลูกบัดนี้แล้วเสียแต่กระดูกเก่าเอาเขายันบางคนนั้นปันปัดบาขั้นจะไตไปแล้วเฝ้าไปขึ้นสวรรค์พูนหรือชานาชานาที่ไปได้ตายหามตายหากามาลายาโนลุงยาเอ้ยยาสัมมาบอกขอดยูละขอละกลุ่มขอนศาสตร์ขอนศาสตร์แต่บอกคนใจขาดใจสีหูทางไป ทางไปพระสิทธิ์ยามไหนกะหักหนาจะตาเป็นโนดได้ เอาสิทธิ์เนื้อละแม่เนื้อพอเด้อพ่อเด้อแม่ผู้ตายแม่นบอกแล้วกับบ่มีความหมายอีหยังจากยังบอกเถิงเป่าเถิงฟังเถิงห้องเถิงข้าพ่อเอ้ยพ่อหามกันไปให้น้ำทางปาดเอาตีนไปก่อนปูอยู่นั่นให้ตั้มบอนบอนวันวานมาขึ้นมาเด้อเลยสิเป็นหลับเออลงหลังลงน้ำหามผีไปหาโนแม่นปลาสามปลาสาหาท่านไฟสุมบึงหลักสีเฮโนแม่นเป็นชุ่มจุ่มไม่จุ่มเก่านั่นเด้อพวกนัดเด้อนั่นเด้อเผาที่แรกไปเหลือแต่ขี้เท่าขี้เท่าโดกหลอนไฟเผากลางวันมามีตั้งแต่นกเขากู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 มีแต่นกที่จูที่อูที่ยำแรงยาเอ้ยยาย่ำตะวันแดงแดกกระย่ำถ้วยขอมแรงบึงกกไม่กาจะยังอยู่รอของฟอนจังไก่ปลาเด้อมันก็ละเก็บเข้าบากอกปูอยู่ข้างกระยันแต่ผีหลอกกระเฝ้ากัดเฝ้ากัน เพราะกันสีอีแรงยังมันเนี่ยคิดเบิ่งทีทีพุ่นไกลไปเห็นแต่มิตรจีรีจีรีบอกขึ้นมาจากคุณมิตรจากนั้นพวกของเยาวชนเฝ้านอนเฝ้าตื่นนอนนั่นนะหาเงินแจกข้านอนแบบเงินมันก็มาไปทำบุญแม่เอ้ยแม่ทำทานไว้เป็นทุนทางไปก่อนจังที่ไปให้โนแม่นเห็นบอลเห็นบอลอยู่สุขสำราญยาเอ้ยยาตาจะเก็บนิพพานนิพพานเฝ้าทางเฝ้าถาบาทท่านไปเส้นหกมากยากกูสิไปเอง นี่ละพระเจ้าว่าให้องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนเพิ่นจะปรินิพพานเพิ่นจะหันมาบอกสาวกว่าให้สร้างน้ำทำบุญ ให้ท่านคุณงามความดีเอาไว้บาปเป็นทุนบุญเป็นกำไรเพิ่นจะว่าตัว